ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่บูธ ASRock ที่งาน Computex 2024 ครับที่ประเทศไต้หวันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูครับว่าภายในบูธมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ แน่นอนฮะตอนนี้ที่เราเห็นคร่าวๆแล้วเนี่ยเมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆ เยอะมากทั้งค่าย AMD และ Intel ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนเข้าไปภายในครับ เราเห็น CaseMod ก่อนเลยโอ้โหจัดมาเป็นหุ่นยนต์เลยตรงนี้เนี่ยมีโชว์อยู่ 3 เครื่องด้วยกันนะฮะเป็นหุ่นยนต์เป็นหุ่นยนต์ทรงเครื่องบิน แล้วก็เป็นเหมือนกระสวยอวกาศอยู่ตรงนี้ครับ อีกหนึ่งตัวฮะ ก็ CaseMod ที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะ แล้วก็จะมีการโชว์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ภายในฮะ และนี่คือมาสคอตของเขานะอาร์กี้นะอาร์กี้ โอเคครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องของเมนบอร์ดหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆ ที่น่าสนใจใหม่ๆนะ เรามาดูการ์ดจอครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าการ์ดจอเนี่ย ASRock ก็ทำเหมือนกันนะครับ ในส่วนของค่าย AMD นะฮะ อย่างอันเนี้ยตัวท็อปเลย RX 7900 XTX นะ ตัวล่างจะเป็น XT ธรรมดานะครับ นี่แบรนด์ ASRock ครับ ขยับลงมาครับเป็น 7800 XT นะ ตัวนี้เป็น Challenger นะ แล้วขยับมาสีขาวอีกตัวหนึ่งฮะ เป็น Legend 16 GB 7600 XT ตัวนี้ก็น่าจะขายดีนะ เพราะว่าราคาไม่สูงมากนะครับ รวมไปถึงตัวรุ่นน้องอย่าง RX 6600 Challenger White Edition ด้วยนะ อันนี้เขาล็อกน็อตติดอยู่นะ บางสวยเลยนะ แต่ไม่มีไฟนะอันนี้ ตัวนี้จะมีไฟ ตัวนี้จะเป็น 7600 XT Steel Legend นะครับ ขยับมาอีกนิดนึงครับ ตัวที่เพิ่งเปิดตัวไปครับ 7900 XTX แต่ว่าเป็นซีรีส์สำหรับ Workstation 24 กิกนะครับ เป็น Sink Left Blower นะฮะ เราก็ได้สัมผัสตัวจริงแล้ว ถือว่าวัสดุดีมากนะครับ แล้วก็ขยับมาครับ เป็น Phantom Gaming 7800 XT 7700 XT 7600 และน้องเล็กครับ RX 6400 Low Profile ครับ ใครต้องการการ์ดจอเล็กๆ นี่เลยน้องเล็กครับ และน้องเล็กอีกหนึ่งตัวครับ เป็น Intel Arc ครับ ตัวนี้เล็กมากปกติแล้วเนี่ยจะเป็นแบบพัดลมเดียวใหญ่ๆ แต่อันนี้เขาทำเป็น 2 พัดลม พร้อมกับ heatsink หนาๆ แบบนี้ครับ ชื่อรุ่นก็คือ Challenger Low Profile 6 GB นะ ตัวนี้เป็น Arc A380 ขยับขึ้นมาตรงนี้จะเป็นของ Intel Arc หมดเลยนะครับ ตัวใหญ่สุดที่โชว์ตอนนี้ก็จะเป็น 770 นะฮะ เราเคยรีวิวไปแล้วนะในเรื่องของ Intel Arc ก็สำหรับสายการทำงานเนี่ยโดนใจแน่นอนนะฮะ เราไล่ลงมาก็จะมีรุ่นที่เป็นซีรีส์ Challenger นะครับ อันนี้ Challenger หมดเลยนะครับ จะมีตัวบนตัวเดียวครับที่เป็น Phantom Gaming นะ นอกจากทำงานแล้วก็โฟกัสเรื่องของการเล่นเกมได้ด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นส่วนของการ์ดจอของทาง ASRock นะครับ ขยับมาครับตรงนี้ฮะ X870E Taichi ครับ ขยับมาครับเป็น Taichi Lite ฮะ นี่เราดูครับ ตัว Heatsink ต่างๆ สวยงามมากแล้วก็รองรับเรื่องของ M.2 Gen 5 ที่มีความเร็วสูงและความร้อนสูงครับ ก็ช่วยระบายความร้อนให้ดีขึ้น จะสังเกตว่า sink มันค่อนข้างใหญ่ และถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆครับ มันจะเป็นเรียกว่า easy release นะ ในการปลดล็อกการ์ดจอปกติเราจะต้องล้วงไป ล้วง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  เล็บฉีกได้ครับ แต่อันนี้เขา ต่อก้านยาวมาอย่างนี้เลย เลื่อนลงมาครับ อันนี้เป็น AMD อยู่นะ แล้วก็จะมี X870 Nova Wi-Fi นะครับ นี่ขยับมาครับเป็น X870 Riptide ครับ Wi-Fi ฮะตัวนี้ น้องเล็กน้องเล็กหน่อยนะครับ ถัดมาอีกนิดครับก็จะเป็นในส่วนของ X870 Steel Legend Series นะครับ ก็จะมีรุ่นต่างๆ มากมาย เลื่อนลงมาครับ ตัวนี้จะเป็น Pro RS Wi-Fi นะครับ แล้วก็ Steel Legend Wi-Fi นะครับ แล้วตัวนี้ PG Lighting Wi-Fi นะครับ เป็นตัวเล็กนะ B650M นะครับ เป็นบอร์ด Micro ATX นั่นเองนะฮะ ขยับมาก็จะเป็นรุ่นอื่นๆละของทางค่าย AMD นะฝั่งนี้ ตรงนี้จะเป็น AMD หมดเลยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ก็จะอยู่เมื่อสักครู่แหละที่เราให้ดูคือ X870E และ X870 แต่ว่าทางนู้นก็จะมีในส่วนของค่าย Intel Next Gen ซึ่งเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะ Next Gen Intel คืออะไรแต่เขายังไม่ให้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูครับสื่อมวลชนให้ความสนใจเยอะมากนะฮะ โอเคเรามาดูฝั่ง Intel กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Taichi Aqua นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะรองรับการติดตั้งชุดน้ำครับ ถ้าสังเกตดีๆครับ ด้านบนฮะจะมีรูสำหรับติดตั้ง fitting นะฮะ และลากยาวมาถึง M.2 เลยนะครับนี่ฮะตรงนี้สามารถติดตั้ง fitting นะครับ ด้านบนก็สามารถติดตั้ง fitting ได้นะฮะ โดยตรงนี้จะเป็นส่วนของ M.2 นั่นเองนะครับ และที่เขาแปะโลโก้ตรงนี้ครับ ก็นะรู้ๆกันเขาบอกว่าให้ใช้ว่า Intel Next Gen นะ ตรงนี้ก็จะมี Easy Release ด้วยนะครับ เสียบการ์ดจอเวลาถอดคุณสามารถสลักแบบนี้ได้เลยครับ หลายๆรุ่นนะครับ เราได้เห็นแล้วเนาะก็ถือว่าสะดวกด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นชุดในการติดตั้ง M.2 นะครับ รวมทั้งหมดเนี่ย 6 ตัวด้วยกันเฉพาะส่วนของตรงนี้นะครับ และชุดนี้และสามารถติดตั้งเพิ่มได้ผ่าน PCI card นะครับ เพิ่มอีก 4 ตัวรวมทั้งหมดเป็น 10 ตัวเลยทีเดียวนะฮะและด้านหลังครับเราขยับมาดูตรงพอร์ต Back I/O ครับ ก็จะมีในส่วนของ Type C เยอะมากนะครับ เยอะจริงๆนะฮะสำหรับ gen ใหม่ตัวนี้ครับ รองรับเป็น USB 4 เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือตัวท็อปครับ Taichi Aqua นะครับสำหรับ Next Gen CPU ของ Intel นะฮะขยับเลื่อนลงมาครับ ตัวนี้เป็น Taichi OCF นะฮะ เออสวยนะ ตัวนี้ก็จะมี 2 สล็อตนะครับ ขยับมาอีกนิดนึงครับ ตัวนี้น่าสนใจครับ เป็น Taichi OCF CAMM2 ครับ CAMM2 ลงท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของโมดูลในการติดตั้งแรมที่เปลี่ยนไปนะครับ ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นสล็อตในการเสียบนะครับ แต่นี้ติดตั้งนอนแบบนี้เลยครับ ก็เขาว่ากันว่านะครับว่าช่วยให้รับความจุได้มากขึ้น เร็วขึ้น แรงขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับว่ามันจะเป็น generation ใหม่สำหรับการติดตั้งแรมแบบนี้ในอนาคตที่ใช้งานจริง ๆ มากน้อยแค่ไหนแต่แรมหลาย ๆ ค่ายมีการเปิดตัวกันแล้วนะสำหรับแรมรูปแบบนี้นะฮะ CAMM2 นั่นเองนะครับ แล้วก็มีสล็อตในการติดตั้ง M.2 ต่าง ๆ นะครับ ครบ ถือว่า Mainboard ASRock เนี่ยหลาย ๆ ตัวนะครับ ติดตั้ง M.2 SSD ได้เยอะมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Taichi Lite นั่นเองนะฮะตอนนี้น่าจะเป็นส่วนของไฮไลท์หลัก ๆ นะครับ ของเมนบอร์ดจาก ASRock ที่มาเปิดตัวนะครับ เอาละครับ ก็อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในน้ำชุดน้ำจริงและเคสตัวนี้เป็นเคสของ Thermaltake มีวางจำหน่ายแบบนี้จริง ๆ นะครับ มีน้ำยา coolant อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดแช่อยู่ในน้ำนะครับ ซึ่งบูธ Thermaltake ก็มีการโชว์ด้วย และ ASRock ก็มีมาให้โชว์นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์แบบสำหรับ Workstation สำหรับเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับการรันระบบ AI ต่างๆ ที่ต้องใช้อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่สเปคสูงๆ และมีความร้อนสูงครับ แช่ลงไปในน้ำเลยจบ โดยเคสตัวนี้ฮะ ชื่อรุ่นนะฮะ Immersion Cooling ก็ช่วงนี้เดี๋ยวเราพาไปดูเรื่องของจอมอนิเตอร์ของ ASRock เพราะว่าเขาก็มีทำจอมอนิเตอร์ gaming ด้วยนะ ก่อนที่จะไปดูไฮไลท์ตัวท็อปท็อปเทพๆนะ ตอนนี้เราอยู่กับจอโค้งใหญ่มากนะฮะ นี่รหัสจอเขาคือ PG45QRS ครับ เป็นจอ 45 นิ้ว ความโค้ง 1,500 refresh rate 200 DQHD คือขนาด 5120คูณ1440 นะฮะ รองรับ AMD FreeSync ครับ มี Integrate Wi-Fi Antenna นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าในเรื่องของ Integrate Wi-Fi เนี่ย จะช่วยให้สัญญาณดีขึ้น ขยับมาอีกนิดนึง หลังจากตัวโค้งใหญ่ ๆ เรามาดูจอไซส์เล็ก ๆ กระทัดรัดแต่สเปคสูงมาก ตัวนี้เป็นจอ IPS 27 นิ้วนะครับ PG27FF X2 A น่าจะเป็น A นะ Refresh Rate อยู่ที่ 520 นะครับ เป็น Full HD นะครับ ตัวนี้ 1080p นะฮะ HDR 400 มี Integrate Wi-Fi เหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นจอมากมายนะครับ ทางนู้นนะฮะเยอะแยะมากมายเลยก็ต้องบอกว่า ASRock ก็มุ่งเน้นในเรื่องของจอมอนิเตอร์ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าการเล่นเกมนะ อีกหนึ่งรุ่นฮะเป็น 27 นิ้ว 1500R เหมือนกันความโค้งครับ Refresh Rate 180 ครับ เป็น QHD 2560คูณ1440 นะฮะ HDR รองรับ FreeSync และมี Integrate Wi-Fi เหมือนกันนะฮะ เป็นจอโค้งนะ Phantom Gaming นะตัวนี้ นี่ก็ Phantom Gaming อีกรุ่นนะครับ 27 นิ้วเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันเล็กน้อยนะกับตัวนู้น อีกหนึ่งจอไซส์ใหญ่ ๆ ครับ ซึ่งเป็นจอโค้งจาก Phantom Gaming เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ PG 34 QRT 3A นะฮะ 34 นิ้ว 1500R 180 Hz 3440คูณ1440 นะครับ HDR 400 นะครับ ก็สเปคเขาเรียกว่าจากที่ดูเนี่ย พวกฟีเจอร์ฟังก์ชันหลัก ๆ เนี่ย จะมีหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AMD FreeSync HDR หรือว่าจะเป็น Integrate Wi-Fi นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจอโค้งสำหรับสายการเล่นเกม หรือคุณจะเอาไว้ทำงานก็ได้นะครับ ซึ่งมี refresh rate อยู่ที่ 180 Hz เลยทีเดียวนะ โค้งเต็มตาสวยงามแน่นอนนะครับ และนี่คืออีกหนึ่งจอตัวท็อปนะฮะที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสักครู่เลยนะฮะ ใครสนใจก็ดูรหัสไว้เลยนะ เป็นจอ OLED 32 นิ้ว 240 Hz และ 480 Hz ในความหมายคือถ้าคุณใช้ในระดับ 4K ความละเอียดนะครับ จะสามารถใช้งานได้ถึง 240 Hz แต่ถ้าคุณเล่นเกม และต้องการความละเอียดที่ไม่ได้มาก แต่ต้องการเฮิร์ตซ์สูงๆครับ ก็ปรับมาเป็น Full HD 1080p คุณจะได้ refresh rate สูงถึง 480 Hz และแน่นอนครับ รองรับ HDR 400 ครับ AMD FreeSync และก็มีในส่วนของ Integrated Wi-Fi Antenna เช่นเดียวกันนะครับ ก็ตัวนี้เขาก็จะมีในเรื่องของจุดจัดเก็บสายต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ Standing แข็งแรงนะฮะ สามารถปรับหมุนได้แบบนี้ฮะ ก้มเงยได้นะครับ ก็สำหรับสายเล่นเกมหรือทำงานก็ตอบโจทย์ครับ เพราะว่าสามารถปรับความละเอียดได้ ปรับ refresh rate ได้ตามต้องการครับ
阿明要回来，然后跟他那台交换一下。
จบไปแล้วกับบูธ ASRock ในงาน Computex 2024 นะฮะก็ต้องบอกว่ามีสินค้าเปิดตัวใหม่ๆ น่าสนใจมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของเมนบอร์ดชิปเซตใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของทางฝั่ง AMD หรือว่าทาง Intel นะฮะ และนอกจากนี้นะครับ เรื่องของจอมอนิเตอร์ ตัวเทพๆ top สาย gaming น่าสนใจมีเยอะแยะมากมาย และจะเข้าไทยเมื่อไหร่นะฮะ ก็คอยติดตามชมที่ CompleteTV นะครับ